สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านก็มาต่อกันเลย หลังจากคลิปไอ้นี้สดๆร้อนๆพอกดทันทีต่อมา shade เลย shade เป็นคลาสอะไร shade พูดตรงๆสรุปสั้นๆเป็นคลาสหนึ่งใน DPS ที่แรงที่สุดในเกมแรงบัดซบแรงชิบหายเอาตัวเองรอดเป็นยอดดี แต่สิ่งที่มันแลกมาด้วยก็คือ skill play ที่ต้องมีค่อนข้างสูงมาก ถ้าเทียบกับเกลไนท์ก็พอๆกันเลยแต่เกลไนท์มัน ใช้ skill play และใช้ดวงในระดับหนึ่งไหมมันก็ใช้ได้บ้างอยู่แหละ แต่ถ้าเทียบกับตัวนี้เอาตัวรอดได้ดีกว่าเกลไนท์เยอะแน่ๆ ส่วนตัวถ้าให้เทียบจริงๆส่วนตัวว่าคาเนี่ยโหดกว่าเกลไนท์ ในความคิดส่วนตัวนะ damage DPS สูงมากเอาตัวรอดดี มันแทบจะเป็น perfect สิ่งที่มันขาดอย่างเดียวของตัวมันก็คือการ support เพื่อน ซึ่ง มันจะ support เพื่อนไปทำไมในเมื่อมันฆ่าศัตรูเพื่อช่วยเหลือเพื่อนอยู่แล้ว แถม กูเล่นมุกเองด้วยนะชิบหาย แค่นั้นแหละสรุปสั้นๆของมันเนาะ สำหรับความสามารถมันคืออะไร ล่องหน5วิ ในจังหวะที่ล่องหน5วิให้ดูวับซ้ายล่างถ้าวับซ้ายล่างอยู่ เราจะตีแรงบัดซบ แบบนี้ จาก 40 14แม่งกลายเป็น500กี่เท่าก็ไม่รู้ของแม่ง เยอะมาก แล้วสิ่งที่ฮาที่สุดคือ ulti ทะลุศัตรูได้ สภาพเหมือนเราชาเวตบอก cooldown ของมันอยู่ที่กี่วิ หัวจำไม่ได้เพราะไม่ได้แคร์1 นาที 10 วิ ก็พูดง่ายคือ70 วิ ก็เองนะ อ๋อต้อง F4 นี่หว่าต้องขี้เกียจกด ulti ทีหลังละ แค่นั้น ตอนว่าความสามารถส่วนติดตัวมันคืออะไรเมื่อเราชาร์จเมื่อเราตีศัตรูโดน ด้านหลังด้วยอาวุธระยะประชิด อาวุธระยะประชิดตัวนะเมื่อกี้14448จริงวะ63 63เท่าเดิมมาตีหลัง แต่ว่าถ้าตีหลังเนี่ย 14.25 นะ 14.25 ดูที 14.25 7.25 damage คูณ2ถ้าแล้วก็ลบไป 0.25 แบบงงๆ แต่ก็คือคูณ2เขาแค่ตีโดนหลังพอ องศาหลังก็ได้ประมาณไหนดีวะเนี่ยประมาณนี้ไม่ได้ละ มึงจะคิดที่เข้าทำไมเนี่ยอ่ะตัวแล้วเนี่ย องศาหลังก็กว้างในระดับหนึ่งแต่ว่าอยู่ที่องศาท่าตีเราด้วยนะ ว่าอยู่หลังจริงหรือหลังเก๊ ต่อมา 3อย่างความสามารถ3อย่างมีอะไรบ้างขออันขวาสุดก่อน Critical ชาร์จหลังนะชาร์จตีโดนหลังและต้องเป็น Critical ฆ่าศัตรูตายทันที ถ้ายกเว้น Chaos Warrior และบอสต่างๆ ดังนั้นเราต้องมีเหยื่อสังเวย เหยื่อสังเวยที่เราจะใช้ ขอสร้าง Dual Dagger เหมือนเดิมแต่เปลี่ยนนี้ก็ Follow Up ถ้าถามว่าทำไมต้องเปลี่ยน มันจะได้คลิกง่ายๆหน่อยก็ขี้เกียจคลิกเยอะเมื่อย เฮ้ยกูไม่ขวกูโง่จริงๆเลยแล้วดูนี่นะตัวนี้คือยังไม่ทำ damage เลยนะ162ทันที อ่ะแล้วถ้าเปลี่ยนเป็น อาวุธอื่นจะได้เห็นชัดหน่อย Dual Sword Dual Sword ไม่มีทางฆ่าอีนี่ภายในวันแน่ๆไม่มีทางนอกจาก ulti ยัด ไหนว่า Dual Sword อันนี้ไงเจอแล้ว มันไม่หัว เห็นนะ ถ้าอยู่กลางหลัง คือตาย ที่จะเข้าตายทันที ว้าว ว้าว คราวนี้มันมี buff 3อย่าง คู่นี้จะไปคู่กันถ้าเรามาดูกันเลยว่าคืออะไร อันนี้มันบอกว่าเมื่อเราล่องหน การโจมตีระยะประชิด critical 100% นี่นะล่องหน critical 100% แล้วเราดูดีกว่า อันนี้เห็นนะไม่ได้ใช้อะไรติดคีนะ มันมีคีเคนก็เอาอะไรดีมันคีเคนน้อยๆ อันนี้กันอาจจะคีพาวเวอร์ เมื่อเรา parry เอาอันนี้กันขอโทษดูพวกนี้มันคู่กัน เมื่อเรา parry การโจมตีศัตรูและหลบ เราจะล่องหนเวลาอันสัน เนี่ย parry ปั๊บดอทข้าง โอ้ยกูช้าไปนิดนึง เห็นนะตายแล้ว แต่บางทีมึงก็อุตส่าห์หันมาอีกนะชิบหายเลย ด้วยที parry ตอดข้าง ขี้โกงอ่ะมันตามทันได้มันหันได้ไงวะกูลองหดนะเว้ย ประมาณนั้น ก็อย่างที่เห็นมันล่องหนแล้วคือแค่ parry โดนแต่ถ้าถามว่าเมื่อกี้ทำไมถึง parry ได้โดยที่ไม่โล่ไม่แตกเพราะว่าใช้ เซต parry ทำให้ stamina มันไม่เสียเลย แต่ถ้าตามชีวิตจริงมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าเราไม่ได้ใส่เซต parry นะ แตกนะกู ไม่แตกได้วะโดนดีจังวะ อ๋อมันมี3โล่ นี่ไงกูใช้ stamina แบบงงๆเอาใหม่ ถ้าเล่นจริงคือถ้าไม่ใส่ stamina ก็อย่างเงี้ย โลแตกฟรีถ้าเป็น Chaos Warrior ก็โลแตกเลย ตามนั้น อันนี้คือ trait ของมัน อันนี้คือติดตัวของมันทั้งหมดแล้วนะ แต่มันมีเสริมที่เกมมันไม่ได้เขียน ต้องไปดูในเว็บเอง มีโอกาสติดคีย์เพิ่มขึ้นอีก5 เปอร์ ถ้าพอจะมีแค่คาดีกับ Witch Hunter กัปตันเท่านั้น ที่จะมี trait เสริม ลับ ที่รู้มีแค่2ตัวนี้ที่มี trait เสริมลับ perk เสริมลับใช้คำนี้ดีกว่า เพื่อโอกาสติดคีย์มันสูงอยู่แล้วที่เปิดเนี่ย สำหรับเลเวล5ของมันมาพูดอธิบาย talent โดยรวมเลยดีกว่า ตีคิตีตายออร่า เวล15คือ ตีโดนตัวแรก 20% กับ Assassin Assassin ก็ critical 40% ไปเลยที่เหลือเหมือนเดิม critical หรือ headshot 40% ทันที สำหรับ Enhance Power อันนี้ก็เหมือนเดิมเพิ่มพลัง 7% เลเวล10ทำอะไรได้บ้างดีกว่าเลเวล10เพิ่ม crit damage ไปเลย 50% ความหมายของ Critical Damage คืออะไร การโจมตีจุดตายที่สุ่มแบบที่เห็นเมื่อกี้ เพิ่ม damage เพื่ออะไร damage ของมันอะเกมนี้สมมติว่าเราตีอ่ะ10อยู่ที่10 damage ถ้าตีหัวมันเขียนบอกเลยว่า คูณ2สมมติตีเราหัวเลยคูณ2แล้วเราได้ buff เอ้ยไม่ตีหัวตี cri มันเขียนว่าคูณ2มันได้เป็น damage 20ถูกปะ แต่ความหมายของอันนี้คือ10คูณ 2.5 อันนั้นคือความหมายมัน แต่ว่าเวลาเล่นจริงๆแล้ว ถ้าคำว่า crit damage เทียบกับบวก damage เปล่าๆ damage เปล่าจะสูงกว่าเพราะมันบวกทั้ง crit และทั้งธรรมดาไปพร้อมกัน อันนี้คือจะบวกแค่เลขหลังเท่านั้นตามนั้นนะ มันจะรับเลขแยกไว้เช่น ตี20 damage 20แต่พอตีหัวไป30เอ้ยพอตี crit ไป30ลองคิดว่าตี crit ไป30แล้วได้บวกครึ่งหนึ่ง มันเราจะ damage จะกลายเป็นเท่าไหร่ คำตอบคือ damage เราจะกลายเป็น35เพราะบวกครึ่งหนึ่งจาก damage ที่เป็นเสริมของ crit ตามนั้นนะ ต่อมาสำหรับ อันต่อไป point weakness ศัตรูที่ติดพิษหรือติดเลือดออกโจมตีแรงขึ้น 20% ถ้าเทียบ damage จริงๆแล้ว ลืมโทษทีลืม50เห็นนะ damage คือ50นะตีกี่ตัวนะ เมื่อกี้เท่าไหร่มองไม่ทันอ่ะ 47.5 น้อยกว่านิดนึงเห็นนะ น้อยกว่าแค่ 2.5 หน่วยเอง อันนี้แค่ 20% ของมัน แต่ว่าถ้าถามว่าทำไม บอกก่อนนะ ใส่ Ki Power นะ ถ้าเอา Ki Power ออก มันมีอะไร Ki Power ออกกูบ้างเนี่ย แล้วกูมี Attack Ki Power กับอ๋อคีแทนเนี่ย อันนี้น่าจะชัดกว่า56นะ เอ้ย กดผิด ขอโทษกูพลาดกี่รอบแล้วเนี่ยมาเมาเนี่ย อยู่ที่ 70.5 เลยนะ 70.5 กูใส่ Ki Power ตัวนี้ด้วย แต่ไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน โอ้โห แล้วกูทำมันติดได้ออกยังไงวะเนี่ย แทนนี้แทนก็ได้วะ เห็นไหม 70.5 67.25 damage มันก็ไม่ได้ต่างกันเวอร์วังอะไรขนาดนั้นอะ แค่นั้นนะไปแล้วกลับมา อันนี้คือบวก headshot damage ทุกครั้งที่เราตีโดนหัว ตีหรือยิงนับทั้งคู่โดนกี่ตัวก็นับตามจำนวนนั้น สูงสุด10ขั้น ขั้นละ 10% อยู่10วิพูดง่ายๆแรงขึ้น2เท่า อาจจะนึกภาพไม่ออกว่าแรง2เท่าแรงเป็นยังไง ให้ดูสภาพบอสให้ดี กูไม่เอา spawn เพราะกูรู้ตอนนี้ว่ากูไม่เที่ยวมือน่าจะยังไม่นิ่งเท่าไหร่ ดูนะ ให้ดู damage นะ40 47.75 แล้วลองดูนะ โอ้ยปั๊บมึงไม่หายให้กูด้วยนะ 47.75 และปกติเท่าไหร่ เมื่อกี้ให้ดูที35 ปัดไป 35 เห็นนะว่า damage คุณขึ้นมาเกือบ ก็10กว่า damage เกือบ20 damage อะ ปัดขึ้นคือปัดไปเลย20 damage ก็เราว่า damage ที่ เพิ่มก็สูงใช้ได้อยู่ คราวนี้ต่อมาเวล20เวล20อันซ้ายคือชาร์จโดนหลังทำให้ตีแรงขึ้น25 เปอร์ชาร์จตีแรงขึ้น25 เปอร์นะเนี่ย ต้องชาร์จโดนนะ อยู่2 stack แต่ stack นึงอยู่แค่5วิ เพื่อให้ตีหลังแรงขึ้น 50% นะถ้าชาร์จโดน2ทีเนี่ย ดูดิ50ที่เข้าอยู่ไหนวะเนี่ย88จาก70เมื่อกี้ อันกลางเมื่อฆ่าศัตรูตายด้วย backstab ฆ่าศัตรูตายด้วย backstab ความหมายคือยังไง ต้องปิดไอ้ ulti คนใดดูนี่นะ เราจะได้ buff ซ้ายล่างและดูหลอด ulti เราที่ขึ้นเร็วอยู่ดีขึ้นเร็วปุ๊บปุ๊บถูกป่ะ แล้วเนี้ยมันเริ่มขึ้นแบบ rate ธรรมดาละ อันนั้นแหละมันจะอยู่3วิ ซึ่ง3วิของมันก็ถ้านับจริงๆก็ประมาณเหมือน6วิในเวลาด้านล่าง3วิของ buff มันได้เพิ่มเป็น6วิแทน ส่วนอันขวาตีหลังโดนคือกระสุนนัดหนึ่ง ใช้ได้ทุกๆ1วิดูนะ14 1/14นะ 1/15อีก1วิ1/16ตามนั้น ใช้ได้ทุก1วิคืนกระสุน อะไรก็ตาม1วิเลย1เอ้ยทุกๆ2วิถูกโทษ แต่ก่อนมันวิเปล่าวะจะไม่ได้แล้วนี่ ด้วย25ตีคีติดปั๊บอึดขึ้น 20% 5วิ ตามชื่อตรงตัวเลย อัน2ตีคีโดนตีหรือยิงก็ได้ขอให้มีคิดเข้า เดินเร็วขึ้น 20% 5วิอัน3เดินเร็วขึ้น 10% ตรงตัว เลเวล30อันแรกคืออะไร ulti จะไม่ได้แรงบัดซบแล้วเอ้ยไม่ใช่มันไม่ใช่อันเก่านะว่าผู้ผิดขอโทษ ulti ยังแรงเหมือนเดิม แต่ว่าหลังจากที่ ulti แรงบัดซบในรอบแรกจำ ulti แรงบัดซบได้นะ ในรอบแรกเราจะล่องหนอีกหนึ่งรอบการล่องหนรอบ2นั้น damage จะไม่ได้แรงเวอร์แต่ยังติดคีอยู่ ตราบใดที่เราฆ่าศัตรูตายด้วยการโจมตีทีเดียวตาย มันจะยังไม่หายแต่ว่ามันอยู่แค่3วิ แต่ถ้าเราฆ่าศัตรูที่เป็นประเภท elite ตายหรือ special ตาย คืนเรื่อยๆมันเป็นยังไง ลองดูนะ แรงบัดซบ1ทีไอแรงบัดซบอาศัยเคียวมาเรื่อยกัน เนี่ยตายเห็นปะเห็นบัฟนะแต่ถ้าเราฆ่าศัตรูตาย ไม่ทัน ถ้าชัดสุดต้องอย่างนี้ ให้ดูเวลานะเห็นเวลาป่ะ ของ buff มันช้ามันขึ้นช้าลงมาก เอ้ยมันลดช้าลงมากเพราะว่ามันบวกทีละ1วิเรื่อยๆแล้วเมื่อกี้เราฆ่าหลายตัวฆ่า elite หลายตัวด้วยความรวดเร็ว ต่อมาฮังกี้วินอันเนี้ยเมื่อ ulti damage ไม่แรงแล้ว แต่ที่เห็น damage มันแค่คีธรรมดาโง่ๆหนึ่งทีแต่เมื่อเราออกจาก ulti เราจะเดินเร็วขึ้น 10% พลังเพิ่มขึ้น 15% และเดินทะลุศัตรูได้เป็นเวลา10วิ ก็ นี่แน่ เดินทะลุศัตรู แค่นั้นแหละไม่มีอะไรแล้วตั้งแต่นี้ Coat of Pain burn ได้2รอบ แรงๆแค่นั้นแหละ damage แรงๆ2รอบแรงๆขนาดไหนก็ดูนะ รอบแรก ulti ใส่รอบ2ตามนั้นตายทันทีจบครับ damage แรงบัดซบ2ที คราวนี้มาพูดถึง วิเคราะห์เลยดีกว่า ถ้าเราส่วนตัวเลเวล10เนี่ย อันที่มันดู damage ต่ำสุดคืออันกลาง 20% เพราะว่าตัวเนี้ย ลืมบอกว่าตัวเนี้ย crit damage ติดตัวมันก็สูงอยู่แล้ว มันก็มี crit damage ติดตัวอยู่ด้วย เลขมันค่อนข้างสูง 20%มาเลยไม่ช่วยเท่าไหร่ และ 20%เฉพาะตอนที่ศัตรูติดเลือดออก ในนั้นว่าศัตรูติดเลือดออก หรือพิษ ซึ่งน้อยอาวุธมากที่จะทำให้ติดเลือดออกกับพิษ ติดเลือดออกจะมีแค่ดาบมีดและเฉพาะท่าตีที่3ของมีดของดาบมีด และมีดคู่ ที่เหลือไม่มีติดเลือดออกเลย ส่วนติดพิษมีแค่ Hagbane ธนูระเบิดเขียวนั่นน่ะ และติดเลือดออกก็จะมีแค่ Javelin คลิกซ้ายดอกสุดท้ายดอกที่5เพื่อติดเลือดออก1ที มันเลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างติดค่อนข้างยากในความคิดส่วนตัว และหลาย ๆ ครั้งเราอยากจะ one shot ศัตรูตาย อันนี้แหละคือ ตัวหลักที่ทำให้ Cruelty น่าหยิบมากกว่า ส่วนตัวนะ เราล่างกลางกับซ้าย แต่ถ้าพูดถึงเชิง damage ที่สูงที่สุด X Christie Exercise Huntress อันขวาที่ headshot damage แรงขึ้น ตีหัวแรงขึ้นนั่นน่ะ มันดีที่สุด ดียังไง คืออันซ้ายอ่ะ คลิคือแรง แต่อันขวาคือตราบใดก็ตามที่ยังคลิกซ้ายโดนหัวมันแรงตลอดเวลา มันค่อยๆแรงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันขวาจะดีกว่าเมื่อเราสู้กับ Horde และเราตราบใดที่เรายัง headshot มันโดน อันขวาจะ damage แรงไม่เลิก ส่วนตัวว่าอันซ้ายกับขวาเป็นอันที่สูสีกันมากและน่าหยิบ อันซ้ายอ่ะ จะเน้นไปทาง elite ซะมากกว่า ในขณะที่อันขวาเน้นโดยรวม เอาตัวรอด trash ง่ายขึ้นด้วย elite ถ้า elite มาพร้อม trash มันก็ยังโอเค แต่ถ้า elite มาเปล่าๆมันจะไม่ได้หวือหวาเท่าอันซ้าย เพราะอันซ้ายมันไม่มีข้อแม้ อันขวามีข้อแม้คือต้องตีตัวหัวโดน แค่นั้น สำหรับเลเวล20 อันซ้ายกับขวาส่วนตัวว่ายังไงดี มันดีทั้ง3อย่าง บอกก่อนว่าดีทั้ง3อย่าง แต่ว่า <coughs> ข้อเสียอันขวาก่อนนะ อันขวาข้อเสียคือกระสุนมันทีละ1นัดพวกนี้มันค่อนข้างน้อยและช้า และตีหลังโดนเฉยๆ มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นการตีหลังโดน ถ้าเรา dodge อาวุธ dodge ระยะไกลๆ มันก็ตีหลังโดนแล้ว หรือว่าใช้หอก หลบค่าแล้วชาร์จฟาด ถ้าฟาดมันฟาดโดนหลังได้อยู่เหมือนกัน มันก็เลยโอเค แต่อันกลางคือ balance สุดประมาณว่าเราไม่ได้ใช้อาวุธเยอะอยู่แล้ว หรือว่าเราใช้ หอกปลาอย่างเงี้ย หอกปลา มันก็ไม่ได้แคร์แต่ถูกปะหรือว่าถ้าเราเป็นคนใช้ธนูเยอะ อันขวาก็น่าสน แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น อันกลางก็ดูดี เพราะว่า ลด cooldown reduction 6วิ ulti ทีแปลว่าศัตรูก็ตายเร็วขึ้น ได้ด้วยเหมือนกัน สำหรับ Chain Killer อันซ้ายสุด อันนี้เป็นอันที่ damage สูงที่สุดแต่มันมีปัญหาเรื่องหนึ่งคือ หลายๆครั้งที่เรา burst บึ้มบึ้มบัมบัมแล้ว damage มันตัน หรือว่าถ้ามัน damage มันไม่ตัน ศัตรูจะหันมาหาเราทันที แค่ดอกแรกบางทีก็หันมาหาเราแล้ว ถ้าไม่มีเพื่อนมาแทง อย่าง Iron Breaker โอกาสได้ใช้ท่านี้มันก็น้อยลง เยอะมาก เพราะเราต้องตีชาร์จหลัง ปัญหาคือ 50% มันต้องใช้คู่กับตัวนี้แหละ ถ้าไม่มีตัวนี้เล่นยาก ใช้ Chain Killer ยาก ก็อยู่ที่ว่าใช้อะไรนั้น แล้วแต่คนถนัดส่วนตัวใช้อันกลาง เพราะว่าเน้นระเบิด burst เล่น burst หลายที เลเวล 25 คนส่วนใหญ่ใช้อันซ้ายเพราะว่าปลอดภัย ซึ่งส่วนตัวก็แนะนำคนที่เล่นไม่เชี่ยวในการใช้อันซ้าย มันปลอดภัยจริงๆอึดขึ้น 20% ก็ถ้าเล่น Legend headshot ก็ไม่ตายแล้ว ฟาดหัว elite รอดแล้ว แค่นั้น <coughs> แต่ว่าถ้าสมมติว่าคนสายบู๊เน้นพลิ้ว 20 อันกลางมันจะทำให้เราเวลาเรา parry แล้วเราหลบข้างเราจะวิ่งตามศัตรูทันได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆ อันนี้คือสาเหตุที่เลือกใช้อันกลางมากที่สุด ทำไมถึงไม่ใช้อันขวาที่มันไม่มีข้อแม้ ใช่ มันดีจริง แต่มัน 10% วิ่งตามบางทีวิ่งไม่ทัน พูดจริงๆว่าไม่ทัน ขนาดอันกลางมันยังวิ่งเกือบจะไม่ทันเลยบางครั้ง ก็เลยบอกว่าก็เลยใช้อันกลางแทนสรุปนะ ส่วนตัว3อันมันดีหมดแหละ แต่ว่าถ้าส่วนตัวใช้ก็อันกลาง อันซ้ายสำหรับ play safe ในขณะที่เลเวล30 อันที่ไร้ประโยชน์ส่วนตัวพูดจริงๆว่าคำว่าไร้ประโยชน์เลย ในความคิดส่วนตัวถ้ามีอะไรเถียงก็เถียงก็ได้เลย คุยก็ได้ชอบฟัง มันห่วยตรงที่มันเอาความแรงหายไป และ buff ของมันอยู่แค่10วิในขณะที่ ulti แม่งเกือบ1นาที1นาที10วิป่ะ ถ้าจำไม่ผิด <coughs> ulti มันค่อนข้างนาน ส่วนตัว1นาทีนับว่านานแล้วนะ และมันเพื่อเอา buff แค่10วิอะ ในขณะที่ Unchained buff มันอะ buff คล้ายๆกันอะ คิ25 เปอร์นี่มันสูงมากเลยนะ และอยู่15วิอะ อันนี้มันดันอยู่แค่10วิอะ ถ้าอันนี้อยู่สัก20วิหรือ30วิกูโอเค ไม่ว่ากัน แต่หมวกน้อยไป สลับอาการส่วนตัวไม่แนะนำให้ใช้ แต่ขณะที่อันซ้ายอันขวาแตกต่างกันอย่างไร อันขวาไว้ burst บอสไว้ burst เคียวไปเลยได้ง่ายมาก โดยที่ไม่ต้องแคร์อะไรเยอะแยะ จริงๆนะ burst อะไรได้แบบสบายไม่มีอะไรไม่ต้องแคร์อะไรเยอะจริงๆ ถ้าถามว่าอันซ้ายแคร์เคียวไปเลยยังไง ก็ลองดูนะ ตายไม่ตายไง ก็นะ อันนี้ขนาด buff 50% นะ ถ้าไม่ headshot มันก็ไม่ตายอ่ะ เห็นนะ ไม่ headshot ก็ไม่ตาย ใส่คุณภาพไปแล้วด้วย แล้วบอกว่าไม่ตายยังไง อ่ะ กูใส่คุณภาพไม่ว่านะ อย่าลืมนะ กูใส่ที่ power อันนี้เพิ่มอีก 20 นะ ถ้าให้แรงสุดรู้สึกว่าเคยมี คีออส เอ้า หายเหรอ เออ หายจริง เอาไปแก้มั้งลืม เศร้าแต่ก่อนจะมี Chaos ไอ้นี่ power หนึ่ง แต่ไม่ต้องเช็คหรอก มัน burst ไอ้นี่ไม่ได้ มัน burst เชลเลอร์ไม่ได้หลายตัวสารซ้ายนะ นอกจากกระโดดอัดหัว อย่างที่บอกเมื่อกี้ และต้องกระโดดอัดหัวจากด้านหลังนะ อันนี้คือสาเหตุที่ว่าอันไม่ใช่อันซ้าย ส่วนอันขวาเนี่ย อันขวา มัน burst บึ้มไปเลยบอส ง่ายๆโง่ๆเห็นนะคำว่าโง่ๆเนี่ย อุ๊ยตายตาย มันทำอย่างนี้ได้เลย เนี่ย ยืนซ้อนเหรอ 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 ถ้าเล็งแม่นมันก็ตายง่าย มัน burst damage ในแรงไปเลย2ที ซึ่งมันไม่ได้แรงธรรมดา มันแรงขี้เหี้ยเลย ต้องใช้คำว่าขี้เหี้ยเลย ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกอะไร แล้วอันซ้าย เคลียร์ elite ที่มันไม่ใช่ elite แบบ Chaos Warrior ได้เร็วและได้ดี ในขณะที่อันขวาเคลียร์ elite ได้แต่จำนวนไม่เยอะมาก ไม่เยอะเท่า ต่างกันแค่นั้นแหละ ในส่วนตัวที่ใช้นะ มีคู่บิวนี้เลย แต่ไม่ใช่คีใช้ crit power นะ ว่าใช้ parry attack speed crit power คู่ parry ส่วนระยะไกลใช้หอกปลาเหมือนเดิม เพราะว่าสาเหตุเดิมที่เกียจแคร์เรื่องกระสุน จะใช้มูลไฟก็ได้แหละถ้าอยากจะใช้ แต่ส่วนตัวใช้หอกปลาแหละ เพราะหอกปลามาจิ้ม มันแรงกว่ามีดคู่อีก ถ้าสมมติจิ้มบอสอ่ะ มันแรงกว่ามีดคู่อีก ส่วน talent ตีตาย คิ อันนี้ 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 นี่ อันนี้คือที่ส่วนตัวใช้ แต่เลเวล10อาจจะเปลี่ยนไปใช้อันขวาบ้าง ถ้าสมมติว่าเชี่ย กูต้องเคลียร์ฮอตเยอะมากๆ อันขวาช่วยชีวิตได้ดีจริงๆ ดีกว่าอันซ้าย ถ้าถามว่าอันขวาดูดีกว่ายังไง 6 7 8 9 10 7เราดูนะ เห็นนะมันขึ้นเท่าไหร่อ่ะ3ทีตายอ่ะ เอส3ทีตายนะ ซึ่งมันนับว่าเป็นอะไรที่จำนวนน้อยมากเลยนะ และถ้า critical ด้านหลังอ่ะ ก็ตายทันทีอ๋อไม่ตายทันทีขอโทษ เออไม่ตายยังก็ไม่ตายเศร้าไป ขนาดชาร์จหลังนะ เศร้าอ่ะ แต่ damage มันก็ยังแรงกว่าอยู่ดี ถ้าถามว่าเคลียร์ฮอตอ่ะนะ ถ้าถามว่ามันแรงขนาดนั้นจริงๆไหม เห็นนะ มันติดอะ เห็นไหมตัวละดอกหมดเลย ถ้าเป็นแท้แบบเนี้ย แต่ตอนแรกมันไม่ใช่ตัวละดอก ถ้าสมมติว่าใช้อันซ้ายอะ เห็นนะต้อง2ฮิตถึงจะตาย หรือว่าแต่ว่าอาจจะตายเพราะว่าเลือดออกได้เอว แต่ถ้าเป็นแบบไอมอลโรเดอร์มันทีเดียวไม่ตาย มันเท่าแค่ตรงนั้นแหละไอพวก ตัวคีออสที่มันอ้วนหน่อย จบแล้ว บิวที่ส่วนตัวใช้ก็บิวนี้แหละง่ายๆ ถ้าเล่นตัวนี้เล่นให้ดีเอา parry มาเถอะนะ ชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะเลย โดนลุม เรานึกว่าสภาพสักโดนอย่างเงี้ย จะสู้ยังไง นี่ไง เนี่ยแค่นี้ก็รอดแล้ว เมื่อกี้คือไม่โดน damage เข้านะ กูงงโดนแล้วโดนจากไหนก็ไม่รู้เห็นไหม เราจะสามารถ กระดึบกระดึบได้เรื่อยๆอย่างยาวนาน อันเนี้ยแต่ว่าเราต้อง อย่างที่บอกคราวนี้ไม่ใช้ skill play ค่อนข้างสูง ใจไม่นิ่ง ตายได้ง่ายเหมือนกัน งั้นก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกัน คลิปหน้าครับสวัสดีครับ มีอะไรก็ถามในคอมเมนต์ได้เลยเด้อ